สวัสดีครับสวนสมสิน วันนี้มาทำงานนะครับ แล้วก็พอดีว่ามาเจอสวนใน ข้างๆที่มาทำงานนะครับ เนี่ยลักษณะเขาก็เป็นลูกอย่างนี้นะครับ บางคนนี่อาจจะรู้จักแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยเห็นว่าเขาปลูกกันยังไง อันนี้ เนี่ยนะครับ ลักษณะการปลูกนะครับ อันนี้อยู่ที่ อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ อำเภอพบพระนี่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่ง เกษตรกรรมของประเทศเลยนะครับ ดูลักษณะดินนะครับ มันจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ นี่ครับ ดินนี้เขาจะเป็นดินออกสีแดงๆนะครับ สีแดงสีอิฐนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นดินดำเนาะดินดำดินลูกรังซะเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะอากาศที่นี่ก็เย็นทั้งปีนะครับ เพราะว่ามีภูเขาล้อมรอบ คนที่นี่ก็มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ มีอาคาลีซอ มีคนไทยนะครับ มีพม่า แล้วก็ที่เยอะที่สุดก็คือเป็นม้งนะครับ ที่พบพระนี่ก็เป็นแหล่งไอ้เพาะปลูกขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะครับ เช่นมันเลมันอลูนะครับของเล พวกพริก พวกกะหล่ำ พวกกล้วยหอมนะครับ ทุเรียนแล้วก็ ที่สำคัญก็เป็นไอ้ กุหลาบนะครับ ใกล้จะ14 กุมภาแล้ว ดอกกุหลาบก็เอามาจากพบพระนี่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือลูกของเขานะครับ นี่ ตอนเขาปลูกอ่ะเขาจะเอาลูกกับเอายอดเขานะครับ ที่ขาย อันนี้น่าจะเรียกว่าฟักแม้วนะครับ หรือมะระหวาน เดี๋ยวดู การปลูกนะครับ ว่าเขาปลูกกันยังไง เขาปลูกเนี่ยนะครับ อันนี้เขาปลูกนะครับ เขาจะปลูก อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ประมาณสัก10 ต้นเนาะแล้วก็เอาขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ให้มันเลื้อยไป เลื้อยไปตามค้างนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ย เขาจะไม่ค่อยปลูกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็อีกทีก็ที่โน่นเลยนะครับ ถือว่าการปลูกนี้เขาปลูกห่างกันมากเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ที่โน่นนะครับ โน่นนะครับ เขาปลูกห่างกันมากนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นไป เดี๋ยวมาดูลักษณะของยอดฟักแม้วนะครับ ที่เขาเอาไป ส่งเข้ากรุงเทพหรือว่า ขึ้นภัตตาคารนะครับ เอาไปผัดน้ำมันหอยนี่ครับ นี่ครับ ยอดฟักแม้วนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับ วันนี้มีโอกาสเจอก็เลย มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ว่าเขาปลูกกันยังไง โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ทำมาให้ดู ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ